1 ปีเลยฮะต้นนี้ โอ้1 ปีต้นนี้นี่ ผมว่าเกือบ3 เมตรนะ โอ้
เกือบๆอ่ะ
ที่สำคัญคือใบสวย เพลี้ยไม่มีแมลงไม่กวน
ไม่มี
โอ
ก็เนี่ย้ใบเลี่ยม แต่ว่าที่แรกมันอยู่ก็เนี่ย เสาเนี่ย
อ๋อ
เสามันรัดอยู่
ครับ
มันถึงไม่ใหญ่ไง ผมเพิ่งจะเอาเสาออกไป เพื่อจะให้มันใหญ่ขยายใหญ่
อ๋อ แต่ก่อนเสามันอยู่ตรงนี้
ครับ ผมเพิ่งจะถอนเสาออกไป
โอ้แจ่มว่ะ สวยงามมากครับทุกท่าน ที่ดูคือยอดก็แตกดี เพลี้ยแมลงไม่มี
ก็เนี่ยแบบเนี้ยตามที่เห็นเนี่ย
โอ้โห
ถ้าดูแต่พริกไทย
อายุปีเดียว
เนี่ยพริกไทยมันจะตายอยู่แล้ว
โอ้ <laughs> ทุกท่านดูฮะพริกไทยฮะ
<laughs> ทีแรกมันจะตายอยู่แล้ว ผมก็ไม่รู้ว่าเอายาอะไรมาฟื้นมันได้ไง
เหรอฮะ ครับ
สั่งมาใช้ตัวนี้ไปแล้วไปก็แตกออกมาใหม่พอก็จะมี
ฉีดไป ด้วยกันเลย
ครับ ครับฉีดไปด้วยกันเลยทั้งทุเรียนทั้งทุกอย่างของในบ้านผมเนี่ย
โอ้ ที่ว่าจะตายแล้วทุกท่านมาดูว่ามันติดทุกข้อทุกแขนงไหมเนี่ย
ครับ มันก็ฟื้นเนี่ย
มันฟื้นไม่พอนะมันก็ตกติด
ดกด้วย
ดกด้วยเห็นไหม โอ้โห
อันนี้เรื่องจริง
โอ้เหลือเชื่อ โอ้ ติดตั้งแต่โคนยันกิ่งเลยแหละยันยอดเลย โอ้โห